สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับผัก 5 ชนิด ที่แบบเขาบอกว่าเป็นเหมือนสุดยอดผู้พิทักษ์สุขภาพเลย แล้วก็หาได้ง่ายๆ ใกล้ตัวเรานี่เองด้วยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ว่าผักเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่สารอาหารทั่วๆไปนะ แต่ยังมีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยป้องกันโรคเรื้อรังยอดฮิตเลย อย่างพวกความดันสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง
กลุ่มโรค NCD ที่เป็นปัญหากันเยอะนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพสำคัญในปัจจุบันเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันครับ ว่าผักแต่ละชนิดเนี่ยมีประโยชน์เฉพาะตัวยังไง แล้วก็วิธีปรุงหรือวิธีกินแบบไหน ถึงจะได้คุณค่าสูงสุด ตามที่ข้อมูลเขาแนะนำมานะครับ มาดูกันว่าผักธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะเป็นผู้พิทักษ์สุขภาพได้ยังไง
ค่ะ คือเกณฑ์สำคัญที่ทำให้ผัก 5 ชนิดนี้เด่นขึ้นมาในข้อมูลนะคะ ก็คือการมีสารอาหารหลักที่จำเป็น แล้วก็รวมถึงพวกสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ หรือที่เรียกว่า bioactive compounds นะคะ ซึ่งพวกนี้มีงานวิจัยรองรับนะคะว่าช่วยลดความเสี่ยงของกลุ่มโรค NCDs อย่างโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันได้จริง ๆ
อ๋อครับ เข้าใจแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ชนิดแรกเลย ผักขม หลายคนอาจจะนึกถึงปอบอายกล้ามโตเลย <laughs> แต่ในชีวิตจริงประโยชน์ของมันนี่น่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จุดเด่นจริง ๆ ของผักโขมตามข้อมูลนะคะ คือเรื่องของวิตามินเคค่ะ มีสูงมากๆเลย บทบาทสำคัญของวิตามินเคในที่นี้ก็คือการเข้าไปช่วยยับยั้งกระบวนการสะสมของแคลเซียม หรือที่เรียกว่าหินปูน ที่จะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดนะคะ
เอ๊ะ ปกติเราได้ยินว่าแคลเซียมดีต่อกระดูกใช่ไหมครับ แต่นี่วิตามินเคในผักขม กลับช่วยป้องกันไม่ให้แคลเซียมไปเกาะหลอดเลือด มันทำงานยังไงกันแน่ครับเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือวิตามินเคเนี่ยเหมือนเป็นตัวควบคุมการใช้แคลเซียมให้ถูกที่ถูกทางอะค่ะ ช่วยนำแคลเซียมไปเสริมสร้างกระดูก อันนี้ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันก็ป้องกันไม่ให้มันไปตกค้างหรือไปสะสมในที่ที่ไม่ควรอย่างเช่น ผนังหลอดเลือด
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งการสะสมเนี่ยแหละค่ะที่เป็นสาเหตุสำคัญของภาวะหลอดเลือดแข็งตัว
ที่นำไปสู่โรคหัวใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลอดเลือดสมองด้วยค่ะ นอกเหนือจากวิตามินเคแล้วนะคะ ผักโขมยังมีแมกนีเซียมกับใยอาหารสูงด้วย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็มีส่วนช่วยในการควบคุมความดันโลหิต แล้วก็รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุลด้วยค่ะ
โห เป็นกลไกที่ซับซ้อนแต่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แล้วถ้าอยากจะได้ประโยชน์จากวิตามินเค สารอาหารอื่น ๆ ในผักโขมให้เต็มที่เนี่ย ควรจะปรุงหรือกินแบบไหนดีที่สุดครับ
ค่ะ ข้อมูลแนะนำว่าการลวกน้ำร้อนเร็วๆ หรือว่าการผัดโดยใช้เวลาสั้นๆ นะคะ จะช่วยรักษาวิตามินเคแล้วก็สารอาหารที่อาจจะไวต่อความร้อนได้ดีกว่าการต้มหรือผัดนานๆ นะคะ
แต่น้อยหรือทานสดจะดีที่สุดสำหรับผักโขมนะครับ ทีนี้มาดูผักชนิดต่อไปกันบ้าง อันนี้สีสันโดดเด่นมากกะหล่ำปลีม่วง ไอ้สีม่วงสวยๆนี่ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของมันบ้างครับ
สีม่วงเข้มๆของกะหล่ำปลีม่วงเนี่ยมาจากสารกลุ่มแอนโทไซยานินค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ประสิทธิภาพสูงมาก เปรียบไปก็เหมือนนักดับเพลิงให้ร่างกายเราเลยนะคะ คอยต่อสู้กับการอักเสบเรื้อรังในระดับเซลล์ แล้วก็ป้องกันความเสียหายจากอนุมูลอิสระ
ครับ
ซึ่งการอักเสบและความเสียหายระดับเซลล์นี่แหละค่ะ ที่ข้อมูลชี้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโรคเรื้อรังหลายชนิดเลย รวมไปถึงเบาหวานแล้วก็ภาวะหลอดเลือดแข็งตัวด้วยค่ะ
อ๋อ หมายความว่าการกินกะหล่ำปลีม่วงก็เหมือนช่วยลดการอักเสบในร่างกายเรา แล้วนอกเหนือจากพลังของสีม่วงนี้แล้ว มันมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะกะหล่ำปลีม่วงยังอุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วก็วิตามิน A ด้วยนะคะ ซึ่งมีส่วนช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง ความยืดหยุ่นให้กับผนังหลอดเลือด แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพดวงตาด้วยค่ะ
อืม
นอกจากนี้ใยอาหารในกะหล่ำปลีม่วงก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ นอกจากช่วยเรื่องขับถ่ายแล้ว ยังเป็นอาหารชั้นดีให้กับจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้เราด้วย ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อสมดุลระบบย่อยอาหารโดยรวม แล้วก็อาจจะมีส่วนช่วยในการควบคุมระดับไขมันในเลือดทางอ้อมด้วยค่ะ
โห ครบเครื่องไม่แพ้กันเลยนะครับ ทั้งต้านอักเสบ บำรุงหลอดเลือด บำรุงสายตา แล้ววิธีการปรุงเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดล่ะครับ ต่างจากผักโขมไหมครับ
ค่อนข้างต่างกันนิดหน่อยค่ะสำหรับกะหล่ำปลีม่วงเนี่ยข้อมูลจะเน้นว่าการกินสดๆ ในรูปแบบสลัด หรือกินเป็นเครื่องเคียง จะช่วยรักษาสารแอนโทไซยานิน แล้วก็วิตามินซี ที่มันสลายตัวง่ายเมื่อโดนความร้อนได้ดีที่สุดค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าไม่ชอบกินสดจริง ๆ การนำไปผัดเร็วๆ ด้วยไฟแรงในระยะเวลาสั้นๆ ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการต้มหรือผัดนานๆ จนสีซีดไปนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือเน้นทานสดหรือปรุงให้น้อยที่สุดเพื่อรักษาสารสำคัญไว้นะครับ มาถึงผักชนิดที่ 3 ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว มะเขือเทศ ดูเป็นของธรรมดาในครัวมากๆเลย แต่อันนี้ข้อมูลบอกว่ามีอะไรพิเศษซ่อนอยู่หรอครับ
ความพิเศษของมะเขือเทศตามข้อมูลคือ สารสีแดง ๆ ที่ชื่อว่าไลโคพีนนะคะมะเขือเทศนี่เป็นแหล่งไลโคพีนที่ดีเยี่ยมเลย บทบาทสำคัญของไลโคพีนก็คือ การเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปกป้องไขมันชนิดไม่ดีหรือ LDL คอเลสเตอรอลไม่ให้ถูกออกซิไดซ์หรือถูกทำลายค่ะ
การปกป้อง LDL จากการถูกทำลายนี่มันสำคัญยังไงกับสุขภาพหลอดเลือดเหรอครับ
สำคัญมากเลยค่ะ ลองนึกภาพนะคะ LDL ที่ถูกออกซิไดซ์เหมือนเหล็กที่ขึ้นสนิมนะคะ
อ๋อครับครับ
มันจะเปลี่ยนสภาพ แล้วก็จะไปเกาะติดกับผนังหลอดเลือดได้ง่ายขึ้น กลายเป็นคราบไขมันหรือพลักที่ทำให้หลอดเลือดเราตีบแคบแล้วก็แข็งตัว
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ไลโคพีนนี่เปรียบเสมือนบอดี้การ์ดเลยค่ะ คอยป้องกันไม่ให้ LDL ถูกทำลาย หรือชะลอการเกิดสนิมนี้ ก็จะทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดคราบไขมันสะสมในหลอดเลือดนั่นเองค่ะ มีงานวิจัยนะคะที่ชี้ว่าการได้รับไลโคพีนสม่ำเสมอเนี่ยสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่ลดลงของภาวะหลอดเลือดแข็งตัวอ้อแล้วก็นอกจากนี้มะเขือเทศยังมีโพแทสเซียมสูงด้วย ซึ่งช่วยในการขับโซเดียมส่วนเกิน ก็จะช่วยควบคุมความดันโลหิตได้อีกทางหนึ่งค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนเลยครับ เรื่องไลโคพีนนี่ ผมเหมือนเคยได้ยินเคล็ดลับการกินที่น่าสนใจมา เขาว่ามะเขือเทศ ยิ่งปรุงสุกยิ่งดี อันนี้จริงไหมครับ
ข้อมูลยืนยันแบบนั้นเลยค่ะ การปรุงมะเขือเทศให้ผ่านความร้อนนะคะ โดยเฉพาะการปรุงร่วมกับน้ำมันดีๆ เล็กน้อย เช่นการผัด การทำซอส หรือการอบ จะช่วยทำลายผนังเซลล์ของมะเขือเทศทำให้ร่างกายเราสามารถปลดปล่อย แล้วก็ดูดซึมไลโคพีนออกมาใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้น ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ เมื่อเทียบกับการกินสด
โอ้โห เป็นเคล็ดลับที่มีประโยชน์มากเลยครับ เพราะหลายคนอาจจะคิดว่ากินสดได้วิตามินมากกว่าเสมอไป ต่อไปเป็นผักที่รสชาติอาจจะไม่ใช่ขวัญใจมหาชนเท่าไหร่ มะระขี้นก ข้อมูลบอกว่าเด่นเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะสำหรับผู้ที่มีความกังวลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือด หรือว่ามีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานนะคะมะระขี้นกนี่ถือเป็นตัวช่วยจากธรรมชาติที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ในรสขมๆของมันเนี่ยมีสารสำคัญอยู่หลายชนิดเลยที่เด่นๆก็คือคารันติน ชารันทิน แล้วก็มีสารประกอบอื่นๆ ที่มีฤทธิ์คล้ายอินซูลินด้วยค่ะ
สารเหล่านี้มันช่วยควบคุมน้ำตาลได้ยังไงครับ กลไกการทำงานมันเป็นแบบไหน
กลไกหลักๆ ที่ข้อมูลระบุนะคะ คือสารเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่อฮอร์โมนอินซูลินค่ะ
อืม
หมายความว่าอินซูลินที่เรามีอยู่ในร่างกายเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้น เซลล์ต่างๆ ก็สามารถเปิดรับ แล้วก็นำน้ำตาลในกระแสเลือดเข้าไปใช้เป็นพลังงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
ผลก็คือระดับน้ำตาลในเลือดก็จะลดลง หรือไม่สูงขึ้นเร็วเกินไปหลังมื้ออาหารค่ะ ข้อมูลบางแหล่งนะคะ ยังเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับยาแผนปัจจุบันบางชนิดเลย โดยชี้ว่าอาจจะให้ผลใกล้เคียงกันในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาล แต่มีข้อดีคืออาจจะมีผลข้างเคียงน้อยกว่า
อ๋อ ครับ
แต่ว่าอันนี้ต้องย้ำว่าเป็นข้อมูลเสริมนะคะ ไม่ควรใช้ทดแทนการรักษาหลักที่คุณหมอให้มานะคะ
ครับผม เข้าใจครับ ก็ฟังดูเป็นทางเลือกเสริมที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการดูแลระดับน้ำตาล แต่รสขมนี่ก็เป็นอุปสรรคสำหรับหลาย ๆ คนเลย มีวิธีจัดการกับความขมโดยที่ไม่เสียคุณค่าทางอาหารไปไหมครับ
มีค่ะ วิธีที่ข้อมูลแนะนำนะคะ คือการนำไปลวกในน้ำเดือดสักครู่ หรือการนำไปผัดหรือต้มเป็นแกง อย่างเช่น แกงจืดมะระหยัดไส้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ความร้อนและการปรุงรสเนี่ยจะช่วยลดความขมลงได้มากเลยค่ะ โดยที่สารสำคัญต่างๆ ก็ยังคงอยู่ไม่ได้ถูกทำลายไปทั้งหมดนะคะ ก็จะทำให้ทานได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เป็นวิธีที่ดีเลยครับ จะได้ทานง่ายขึ้น มาถึงผักชนิดสุดท้ายในรายการของเราวันนี้ แครอท อันนี้เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า ช่วยบำรุงสายตา
ใช่ค่ะ จุดเด่นที่สุดของแครอทก็คือการเป็นแหล่งของเบต้าแคโรทีนที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ซึ่งร่างกายเราจะเปลี่ยนเบต้าแคโรทีนนี้ให้เป็นวิตามิน A
ครับ
วิตามิน A เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งต่อสุขภาพดวงตา โดยเฉพาะการทำงานของจอประสาทตา ช่วยในการมองเห็นในที่แสงน้อย ป้องกันภาวะตาบอดกลางคืน และก็ยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นของดวงตา ลดอาการตาแห้งด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยสำหรับคนยุคปัจจุบันที่ใช้สายตาเพ่งหน้าจอคอมจอมือถือเป็นเวลานานๆนะคะ
เปรียบเหมือนเป็นแว่นกันแดดภายในให้ดวงตาเราเลยนะครับเนี่ย นอกจากเรื่องสายตาแล้วแครอทมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ แครอทยังมีใยอาหารสูงนะคะ ซึ่งก็ดีต่อระบบย่อยอาหารและการขับถ่าย นอกจากนี้ตัวเบต้าแคโรทีนเองก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ร่วมกับสารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ในแครอทก็จะช่วยลดความเสี่ยงโดยรวมของภาวะหลอดเลือดแข็งได้เช่นกันค่ะ
แล้วเรื่องการกินแครอทล่ะครับ คล้ายกับมะเขือเทศไหมครับ ที่ว่าปรุงสุกดีกว่า
ถูกต้องค่ะ คล้ายกับกรณีไลโคปีนในมะเขือเทศเลยค่ะ ข้อมูลแนะนำว่าการปรุงแครอทให้สุก เช่นการต้ม นึ่ง หรือผัด แล้วก็ควรจะมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบเล็กน้อยด้วยนะคะ จะช่วยให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมเบต้าแคโรทีนซึ่งมันละลายได้ดีในไขมัน เอาไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่มากกว่าการกินดิบค่ะ
อ๋อครับผม ฟังมาครบทั้ง 5 ชนิดแล้วนะครับ ทั้งผักโขมกะหล่ำปลีม่วง มะเขือเทศ มะระขี้นก แล้วก็แครอทโห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผักที่ดูธรรมดาธรรมดาแล้วก็หาได้ง่าย ๆ เหล่านี้เนี่ย จะมีศักยภาพในการดูแลสุขภาพที่น่าทึ่งซ่อนอยู่มากมายจริง
ใช่ค่ะ ถ้ามองภาพรวมตามข้อมูลนะคะ ผักทั้ง 5 ชนิดนี้ต่างก็มีกลไกที่หลากหลายเลย ในการช่วยลดความเสี่ยงของกลุ่มโรคสามสูง หรือ NCDs ที่เราพูดถึงกัน ทั้งความดันโลหิตสูง เบาหวาน แล้วก็ไขมันในเลือดสูง
ๆ ครับ
มีข้อมูลเชิงระบาดวิทยาที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ากลุ่มคนที่บริโภคผักเหล่านี้เป็นประจำเนี่ย มีความเสี่ยงในการเกิดโรคกลุ่มนี้ต่ำกว่ากลุ่มคนที่ไม่ค่อยบริโภค อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยนะคะ ถึงประมาณ 22.6%ค่ะ
22.6%เลยเหรอครับ โห ตัวเลขนี้ชัดเจนมากเลยนะครับว่าการเลือกกินผักเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวจริง ๆ นะครับ
มีผลอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากผักเหล่านี้จริง ๆ นะคะ ข้อมูลได้เน้นย้ำหลักการสำคัญ 3 ข้อค่ะ 1. คือความหลากหลายค่ะ การสลับกินผักหลาย ๆ ชนิด จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหาร แล้วก็สารออกฤทธิ์ตามธรรมชาติที่แตกต่างกันไป ไม่ควรกินซ้ำๆแค่อย่างเดียว
อืม ครับ
2 คือปรุงให้ถูกวิธีค่ะ อย่างที่เราคุยกันไปนะคะ ผักแต่ละชนิดมีวิธีที่เหมาะสมต่างกัน การเข้าใจจุดนี้ก็จะช่วยให้เรารักษาสารอาหารสำคัญไว้ได้มากที่สุด และ 3 คือความสม่ำเสมอค่ะ การกินเป็นครั้งคราวอาจจะไม่เห็นผลชัดเจนนะคะ แต่การทำให้การกินผักเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวันไปเลย จะช่วยสร้างเกราะป้องกันสุขภาพที่แข็งแรงในระยะยาวได้ค่ะ
สรุปคือต้องหลากหลาย ปรุงถูกวิธีแล้วก็กินสม่ำเสมอ เพื่อให้ผักเหล่านี้ได้แสดงพลังอย่างเต็มที่นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และสิ่งสำคัญที่ข้อมูลย้ำเตือนเสมอเลยก็คือ แม้ผักเหล่านี้จะมีประโยชน์มากแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็ยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพรวมการดูแลสุขภาพเท่านั้น สุขภาพที่ดีและยั่งยืนจริง ๆ ต้องอาศัยปัจจัยอื่น ๆ ร่วมด้วยเสมอค่ะ ทั้งการออกกำลังกายสม่ำเสมอ การพักผ่อนให้เพียงพอ การจัดการความเครียด การกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม แล้วก็รวมถึงการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อเฝ้าระวังแล้วก็รู้เท่าทันร่างกายของเราด้วยค่ะ
ชัดเจนและครบถ้วนมากครับ สรุปได้ว่าผักที่หาซื้อง่ายๆ และราคาเข้าถึงได้อย่างผักโขมกะหล่ำปลีม่วง มะเขือเทศ มะระขี้นก และแครอทสามารถเป็นผู้พิทักษ์สุขภาพที่ทรงพลังได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เปรียบเสมือนเรามีคุณหมอประจำบ้านที่ไม่คิดค่าตรวจอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เองนะครับเนี่ย
ค่ะเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ และจากข้อมูลที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับคุณประโยชน์มากมายที่ซ่อนอยู่ในผักธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ ก็อาจจะนำไปสู่คำถามชวนคิดต่อยอดได้นะคะว่า เมื่อพิจารณาถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในสิ่งใกล้ตัวแบบนี้แล้วเนี่ย ยังมีอาหาร วัตถุดิบ หรือแม้แต่สิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราอีกไหมคะ ที่อาจจะมีพลังในการส่งเสริมสุขภาวะซ่อนเร้นอยู่ แต่เราอาจจะยังมองข้ามไป แล้วก็รอให้เราหันกลับมาใส่ใจสังเกต แล้วก็ค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของมันมากขึ้น